สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Disorder นะครับ ก็เป็นเกมใหม่เปิดได้ สองสาม วันแล้วแหละนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวตัวละคร อัศราอิลนะครับ ก็ตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครที่ต้องสุ่มนะครับ ก็เป็นตัวแรงนั่นแหละ ก็มันดียังไงนะครับ skill มันก็จะมีประมาณก็วิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบ วิก็วิ่งค่อนข้างที่จะเร็ว แล้วก็ตรวจจับก็คือเป็น อ่ามอง <coughs> มองทะลุกำแพง มองทะลุทุกอย่างเลยในรัศมีนั้นนะครับ ที่เราอยู่นะครับ ก็ส่วน skill รูปตีนอันสุดท้ายนะครับ มันจะเป็น อ่า เมื่อศัตรูอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย มันจะเห็นเป็นตัวแดงๆนะครับ skill เห็นเหมือนเป็นโปรมองทะลุเลยแดงๆ ประมาณ สอง วินะครับ ส่วนอาวุธก็จะเป็น อันนี้ปืน เป็นปืน เอ อาร์ อาวุธหลักมัน เอ อาร์ กับสไนผสมกันอะนะครับ ก็มีประมาณ สิบห้า นัด ก็กระสุนค่อนข้างที่จะน้อย ต้องอัพเวลปืนนะครับ ถึงจะมีประมาณ ยี่สิบห้า นัด ก็แรงเป็นสไนรัวนั่นแหละ <coughs> คือกดรัวได้นะครับ ส่วนเป็นอาวุธรองผมแนะนำเป็นปืนนี้นะครับ ปืนกลมือนะครับ ปืนนี้เหมือนยูซี่อ่ะ ยิงรัวแล้วเร็วนะครับ damage ก็น้อยแต่ว่ามันรัวไง ก็โอเค โอเคแล้วแหละ ก็ส่วนความชำนาญผมอัพนะครับ ตัน ก็จะปลดพวกขั้น skill ต่างๆ ตัวเนี้ย skill คล้ายกับ อาเนโมเน่ <coughs> นะครับ อาเนโมเน่เนี่ย เมื่อมันซูมไปแล้วเนี่ย มันจะเห็นเป็นตัวสีแดง แต่ว่าไม่ไม่หายไง เป็นเห็นสีแดงเรื่อยๆ คือหน้าจอเราเห็นแค่สุดแค่ไหน มันก็เห็นสุดแค่นั้นอ่ะ อยู่ไกลสุดตามันก็เห็นนะครับ skill มันเหมือนกัน แต่ว่า อาอาเนโมเน่เนี่ย คือมันดีกว่าก็คือว่ามันเห็น แต่ข้อเสียของมันก็คือมันไม่มี skill หนี มันมีแค่ skill ปาควันกับตัวจับเหมือน mark หัวนั่นแหละ แค่นั้นเอง ถ้าระยะชาร์จหรือวิ่งหนีจริงๆคือมันไม่มี skill วิ่งหนีนะครับ ส่วนอาวุธมันก็โอเค เป็นปืนไรเฟิลนะครับ แต่รัวไม่ได้ก็คือเคาะได้เรื่อยๆนะครับ ยิงหนึ่ง สอง สามเคาะไปเรื่อยๆ โอเคเลย ส่วนปืนอาวุธรองเป็นไรเฟิลจู่โจมปืนเนี่ยก็เป็นเหมือนปืนไอตัวเมื่อกี้แหละ เหมือนอาวุธเหมือนปืนอาวุธหลักคล้ายๆตัวเมื่อกี้นะครับ ก็แรงตัวเนี้ย skill ดีทุกอย่าง ยกเว้นมันไม่มี skill หนีแค่นั้นเอง ส่วนตัวเนี้ยแม่งแรงแล้วก็มี skill หนีกับมองทะลุ map คือถ้ามึงเอา skill หนีกับไอ้มองทะลุสิ่งก่อสร้างเนี่ย ไปย้ายไปอีกตัวหนึ่งคือตัวนั้นแม่งจะเป็นตัวที่โกงโคตรๆเลยตัวเนี้ยอาเนโมเน่นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูกันว่ามันเป็นยังไง อ่ะผมจะเล่นแบบยึดฐานเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มทีมไปนะ ตัวนี้ต้องสุ่มนะ ผมสุ่มมาสองร้อยครั้งอะแม่งล็อก ก็ประมาณ สามพัน บาทประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยว
Objective understood.
อ่ะ ผมล็อก เลือกอาวุธเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยว เรากดเลย
As long as I can still serve.
ก็ ผมเล่นกากนิดนึงนะ ก็เกมเนี้ยเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆสวย เป็นเหมือนเกมอนาคตโลกอนาคตอะ ตัวละครมันจะอนาคตหน่อยๆนะครับ แต่ว่าการเคลื่อนไหวมันอารมณ์ประมาณ Free Fire เลยอะ ทั้งนั่งทั้งกระโดดอะคือเหมือน Free Fire เลย ข้อเสียแม่งตรงนี้มัน มันไม่ มันไม่พิ้วอะ มันแข็งๆอะ แต่เอฟเฟกต์ผมปรับสุดหมดทุกอย่างนะ ถ้ามีไอบ้างก็ขออภัยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือเปล่า อ่ะ โอเค เดี๋ยวรอสองวิจะเลือกของละ
还有中国人呢？
อ่ะ ผมจะเลือกเป็น
我想还有中国人玩这个游戏。
เราก็ลองอ่านดูเนาะ ผมจะเลือกเป็นเกาะทองนะ แล้วก็เน้นทางอาวุธแทน อ่ะ ผมจะกด skill ให้ดู
I foresaw everything.
skill สอง เอ้ย เห็นปะ มอง เมื่อกี้เห็นแวบเห็นนะ มองทะลุ สิ่ง
Spread your wings!
ก่อสร้างแล้วก็
Ah, I'm hit! Target eliminated!
วิ่งเร็ว คือแม่งดีตรงเนี้ย แม่งมีหนี
Target down!
แบบนี้เลยฮะ ค่อนข้างที่จะเกรียนนะ เกมนี้จะไม่ค่อยเน้น เฮ้ย
Target down!
ตายปะน่ะ จะไม่เน้นยึดนะ จะเน้นบุกให้ดูเดี๋ยวา แพ้ก็ช่างมันเนาะ เห็นป่ะมันจะเห็นเป็นตัวแดงๆแป๊บหนึ่งอ่ะ
Target down! Ah, I'm hit! Spread your wings!
เนี่ยมันยังมี skill หนีไง ค้างเลยว่ะ เกิดอะไรขึ้น เน็ตกากเหรอ โอเค อุ้ย
Ah, I'm hit!
โอ้โหค้างเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอดู อ่ะ ผมอัดอยู่ ตกใจอ่ะ <coughs> ค้างแล้วมันกระตุกอ่ะ ทีมเรายึดอยู่นะ โอเค
I can hear the spirits agonizing weep.
ดีมากเพื่อน อ่า ผมเล่น iPad นะ ห่าง เป็นไมค์ตั้งโต๊ะ จะเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ
Target down!
กระสุนน้อยเห็นปะ กระสุนมันน้อยอ่ะ ถ้าเล่นอีกแบบหนึ่งอ่ะ ไอ้ที่มันขึ้น อยู่อะไรสักอย่างอ่ะ ที่มันเป็นแบบสามคนกับ กับห้าคนอ่ะ ที่มันไปปล่อยในเกาะ เออ ที่มันมีฟาร์มของอ่ะ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะเกรียน เพราะว่ามันอัพเวลเกรียนได้ไง เห็นปะตัวแดงๆมันก็จะเห็นแป๊บหนึ่งนะครับ บางครั้งก็ไม่เห็นนะ แบบเนี้ย
Ah, I'm hit!
อะไรวะ
I can hear the spirits agonizing weep.
เปิดหาก่อน เฮ้ย เอ้า มันทำอะไรอ่ะ
Down. Target eliminated.
เนี่ย กระสุนมันน้อยอ่ะ แล้วปืนมันค่อนข้างที่จะเบา โอ้ย มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
Target down. Target down.
อู้ โอ้โห โดนขวามาว่ะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ละ จะจบละ จบไวว่ะ
Recovered.
<laughs> ฝั่งนั้นไม่ได้ยึดเลยเห็นนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
Are you able to catch me?
ผมว่าเกมนี้แม่งเพลินดี ไม่ต้องแบบเหมือน พับจี อันนี้ผมไม่ได้เหยียดนะ คือแบบ มีหน้าที่คือโดดลงมาแล้วก็ยิงกันแค่นั้นเอง
Target down.
ปืนก็มีให้ตามตัวละครอยู่แล้วอะ มีหน้าที่แค่ไปยิงมอน อ่า ยิง เอ็น พี ซี อย่างเงี้ย ฟาร์มเก็บของตามบ้าน เพื่อเอาอัพ อัพเวลปืน แค่นั้นแหละ ง่ายๆเลย เป็นเกมแบบไม่เปลืองเวลา เป็นพวกแบบ อ่า เอาใจสายบู๊มากกว่า เน้นแบบอยากกูอยากบู๊อยากลงมาบวกเลยอย่างเงี้ย อ่ะ ปุ๊บ อ่า เป็นปืนม่วงละ แรงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ผมไม่เน้นหัวนะ ผมไม่เน้นหมวกนะ อันนี้ เอ้ย อ่า ข้างหน้ามีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะอ้อม
I can hear the spirits agonizing weep.
ตัวนี้แม่งโกง โกงแบบเวลาจะชาร์จบ้านอย่างเงี้ย อุ้ย อมตะเหรอ ติดอมตะเพิ่งเกิดแน่เลย วิ่งติดหิน วิ่งติดหิน ปืนลักษณะเนี่ยแรงนะ อุ้ย พลาดว่ะ กระสุนมันน้อยอ่ะ เห็นปะ แล้วปืนแม่งดีดด้วย เฮ้ย เดี๋ยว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  มันมีตัวอ้อมว่ะ ขอไปดูตัวอ้อมก่อน
Spread your wings!
ผมจำได้ว่า มันมีตัวอ้อมตัวหนึ่ง
I can hear the spirits agonizing weep.
นี่ไง
Target down!
เออ เอาตัวอ้อมก่อน
Target eliminated! Target down!
I'm hit! Target down!
เฮ้ย
Target eliminated!
เฮ้ย เฮ้ยนะตัวนี้ปืนแม่งมันเบาเว้ยแต่ว่ามันมันมันรูดเร็วอุ้ยล่วงขึ้นได้ไหมเนี่ย เอากำ
Spread your wings!
ไม่เป็นไร เฮ้ย
Target down!
คือแบบชาร์จคือมันเป็นตัวชาร์จอะตัวชาร์จที่ดีแหละ ตัวนี้แนะแนะนำเลย
I can hear the spirits agonizing weep.
เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนปืน
Target down!
จริงๆสไนเนี่ยยิงคอก็ได้นะอยู่ยิงคอให้ดู หาก่อน แอบแล้ววะ ไปไหนแล้ววะเพื่อน เอ้าจบแล้ว เกมเร็ว โอเคเนาะก็ skill ก็จะประมาณนี้นะครับเอาไม่ได้ เอ็ม วี พี ว่ะเราไม่ได้ยึดเหรอ อ๋อเราเน้น kill <coughs> เราไม่ได้ยึดเลยเดี๋ยวดูสกอร์ เออฮะเรา kill ไปสามสิบเอ็ด เราไม่เราไม่ได้ยึดไง ก็ ใครชอบคลิป <laughs> เกมนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับก็ใครจะเติมเกมนี้ก็รอก่อนนะเพราะว่า อ่ายัง ยังไม่มีแบบเติมเลขตัวละครนะครับมีแต่ว่ามันแพงก็เลยยังไม่ได้รับนะครับก็วันนี้ไปแล้วล่ะมาเล่นให้ดูสั้นๆ <laughs> ว่างว่างแป๊บหนึ่งนะครับก็ใครอยากดูรีวิวตัวไหนก็ อ่าคอมเมนต์บอกก็ได้ <coughs> ตอนนี้มี ฮีโร่จะครบแล้วขาดแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ ใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มานะครับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย มาเล่นให้ดูสั้นๆนะครับไปละ